ต้นนะคะว่าวันนี้ค่ะเราไม่ได้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับผู้หญิงเก่งรอบด้านอย่างคุณนมพงาแค่คนเดียวนะคะแต่ว่าวันนี้เรามีเจ้าของธุรกิจประเภทแฟรนไชส์ที่ทำแล้วประสบความสำเร็จจะมาบอกถึงเคล็ดลับการทำธุรกิจกับเราค่ะและตอนนี้นะคะก็อยู่กับคุณกาญจนาจันลาศรีและคุณวันวิสาปรัชญาเกรียงไกรค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ ขออนุญาตเรียกคุณปุ๊กกับคุณกุ้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะถามก่อนอื่นเลยค่ะว่าก่อนที่จะมาทำธุรกิจแฟรนไชส์ทำอะไรกันมาก่อนบ้างคะ
เคยทำเกี่ยวกับร้านสะดวกซื้อแบรนด์อื่นมาก่อนค่ะ
อืมค่ะแล้ว
เอ่อของปุ๊กนี่เป็นพนักงานธนาคารมาก่อนค่ะ
อ๋อเป็นพนักงานประจำมาก่อนใช่ไหมคะแล้วทำไมถึงตัดสินใจเริ่มที่จะเข้ามาทำธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะเริ่มมองหาธุรกิจที่เป็น มีความมั่นคงอะค่ะแล้วก็
อืม
มีอะไรที่เป็นอาชีพของตัวเองแล้วสามารถที่จะบริหารแล้วก็ทำธุรกิจได้ได้ต่อเนื่อง
ค่ะแล้วคุณปุ๊กล่ะคะ
ก็คล้ายๆกันอะนะคะ คือเริ่มต้นเลยอยากอยากมีอนาคตที่ดี
อืม
เอ่อเราก็เลยมองเป็นในส่วนของเอ่อธุรกิจที่เอ่อตอบโจทย์เราได้ คือมีบริษัทแม่ที่แข็งแรงอะค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจประเภทแฟรนไชส์เริ่มต้นยังไงบ้างคะ
ก็ศึกษาจากข้อมูลที่จะทำธุรกิจนี้แล้วก็ดูถึงแบรนด์คือเจ้าของธุรกิจว่ามีความมั่นคงไหมมีทีมงานที่จะจะช่วย
ค่ะ
ช่วยดูแลสนับสนุนเราได้อะค่ะ
เรา ใช่ มีระบบ
ค่ะ
มีทีมงานที่เป็นมืออาชีพ
ส่วนหนึ่งก็คืออยากให้มีบริษัทแม่เขาดูแลเราดีด้วยอะนะคะ ที่สำคัญก็คือเรื่องแบรนด์เป็นอันดับแรกอะค่ะ แล้วก็ความมั่นคงของบริษัทแม่ค่ะ
ค่ะ สำหรับบางคนค่ะกังวลว่าอย่างเงี้ยอยากจะทำแต่ว่าเงินลงทุนตั้งต้นเนี่ยต้องมีประมาณเท่าไหร่ถึงจะสามารถทำได้
ก็คือเบื้องต้นอยู่ที่ ห้าแสน บาทอะนะคะ แล้วก็มีส่วนของเงินค้ำประกัน หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
อืม
ก็คือจะได้คืนเมื่อเลิกสัญญาค่ะ
ก็คือหกปี
อย่างนี้ค่ะถามถึงความประทับใจบ้างดีกว่ากับการทำธุรกิจนี้มี
ก็คือจะเป็นของเรื่องการตลาดของบริษัทแม่ที่จะดูแลเราอะนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นให้เราโดยที่เราไม่ต้องคิดเองอะค่ะ ก็คือเขาจะดูแลในส่วนนี้ให้เราอยู่แล้วอะค่ะ
อืมค่ะซึ่งจริงๆแล้วการทำธุรกิจในการตลาดอาจจะถือว่าเป็นจุดที่ยากที่สุดนะคะเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องมานั่งคิดเองอันนี้คือไม่ต้องเลย
ราคาสินค้าก็ไม่ต้องคิดเลยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมเขาจะมีมาตรฐาน
บริษัทจะกำหนดมาให้เลยค่ะว่าจะมีราคามีลดราคาหรือเพิ่มราคาตามเทศกาลหรือว่าตามช่วงเวลาของบริษัทจะกำหนดให้ค่ะ
อืม สุดท้ายค่ะอยากจะขอคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจแฟรนไชส์และตอนนี้
ค่ะ คือเบื้องต้นอะนะคะ ก็ ลองศึกษาข้อมูลดูอะนะคะ เลือกในส่วนของบริษัทแม่ที่ค่อนข้างมั่นคง ตอบโจทย์เราได้อะนะคะ ดูแลเราด้วยความตั้งใจอะนะคะ แล้วก็อยากจะให้ดูไปถึงอนาคตด้วยว่านอกจากธุรกิจตัวนี้เนี่ยทำที่ตัวเราเองเราได้เนี่ยยังสามารถสืบทอดไปยังลูกหลานเราได้ด้วย
ทายาทเราต้องรักในการ บริการมีมีเวลาพอที่จะบริหารงานร้านเพราะว่าเราเลือกที่จะมาทำธุรกิจแฟรนไชส์แล้วเราต้องยอมรับในสิ่งที่บริษัทแม่ได้มอบหมายไว้ให้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกุ้งแล้วก็คุณปุ๊กมากๆเลยค่ะที่มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำธุรกิจแฟรนไชส์ขอบคุณนะค
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากเป็นนายของตัวเองค่ะการทำธุรกิจแฟรนไชส์ก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ
กว่าเมนูสุขภาพของพี่แหม่มนี่วันนี้ทำอะไร
ค่ะ